CARBRIGHT PRODUCTS นำเสนออีกหนึ่งคันครับ อันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ Revo สี่ประตู นะฮะ อันนี้ปี สองพัน คันนี้รุ่นแรกนะครับ แต่ตอนนี้ก็มาปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แล้วนะฮะ เข้ามาที่ร้านเรานี่จัดครบชุดเลยนะครับ ครบชุดของที่นี่ก็หุ้มเบาะนะครับกับปูพื้น อันนี้ ทำแบบสวมนะครับ ผมถ่ายให้ดูด้านหลังก่อน สวมทับของเดิม เราใช้ด้ายไนล่อนอย่างดีในการเย็บนะครับ อันนี้ลายปักผีเสื้อนะฮะ ผมถ่ายให้ดูช้าๆชัดๆนะครับ นี่ แล้วก็ตรงกลางเท้าแขนแล้วก็แยกส่วนนะครับ สามารถที่จะปิดลงไปอย่างเดิมได้นะครับ ลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วสามารถลงดึงลงมาได้ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมหมดทุกอย่าง นี่ครับ ส่วนของด้านหลัง นะฮะ และส่วนของด้านหลังของด้านคนขับ กับด้านคนนั่งข้างด้านนี้เราก็ทำกระเป๋าสองข้างนะฮะ หนังเราใช้หนังหนาหนึ่งมิลเต็ม นี่หนาหนึ่งมิล ประกบด้วยฟองน้ำห้ามิล และก็ผ้าทีคอร์ด ใช้ด้ายไนล่อนในการเย็บนะฮะ อ่า นี่อย่างนี้นะฮะ รับประกันปีแต่กันสามปีเลยนะครับ ส่วนล่างก็จะเป็นปูพื้น ห้าดี การเก็บงานเราเก็บงานเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ นี่ดูได้นะครับ ผมซูมให้ดูใกล้ๆชัดๆเลย ก็ใส่ไปแล้วเป็นยังไง นะฮะ คนที่ชอบสีน้ำเงิน นะ แล้วก็สลับดำก็ต้องอย่างนี้เลยนะครับ ในส่วนด้านหน้า นะครับ ดูผิวเผินนี่ดูแทบไม่ออกเลยนะครับ ว่าเป็นตัวสวม เพราะเราตัดตรงรุ่นกับรีโว นี่ครับ นะฮะ ด้านซ้าย แล้วก็มาด้านคนขับ นะครับ เนี่ยผมเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ด้านคนขับ แล้วก็ ลงมาดูถึงตัวปูพื้น ห้าดี นี่นะฮะ มีหมุดทองเหลืองนะฮะ และมีใบพลาสติกเป็นตัวล็อกกันไว้นะครับ งานของทางร้านเรานะฮะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ Toyota Revo นะฮะ เข้ามาที่ร้านลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซอยย่อยซอยเก้า นี่รอรับกันได้เลยนะครับ หรือว่ามาโทรมาคุยกันก่อนได้ นี่นะฮะ มาด้านคนขับครับ จุดสังเกตของเราคือตัวนี้เป็นพลาสติก ฉะนั้นส้นเท้าเนี่ยนะฮะ เวลาเราสีไปสีมาเนี่ย ตัวนี้จะใช้ทนนะฮะ ใช้กันทนก็ต้องเป็นพลาสติกนะครับ เพราะว่าตรงนี้ส้นเท้ามันต้องโดนตลอดนะฮะ ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโออันนี้นะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาคุยกันก่อนได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ